นิทานไทย
การสำรวจของอัศวินบกพร่องกาลครั้งหนึ่ง มีอาณาจักรที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่ง
ได้เวลาตื่นแล้วเพคะเจ้าหญิง
แต่ภายในวัง มีผู้ที่แข็งแกร่งและกล้าหาญกว่าใครทั้งหมด
เจ้าหญิงเพคะ <gasps> เจ้าหญิง เฮ้ย ว้าว
โอ้ ใครบางคนน่าจะมีปัญหาซะแล้ว
อีกรอบนะเร็วเข้า
นี่คือเจ้าหญิงบรี ตั้งแต่เยาว์วัย ก็ปราดเปรื่องด้วยความแข็งแกร่งและกล้าหาญ และเมื่อเติบใหญ่ นางฝึกฝนฝีมือกับเหล่าทหารที่นี่ แม้แต่หัวหน้าแม่ทัพ ถ้ามีสงครามอีกข้าคงเวทนาศัตรูนัก
<laughs> เจ้าหญิงเพคะ
โอ้แล้วไง
ว่าไงลูซี่ ไม่ต้องมาว่าไงเลยนะ ท่านไม่อยู่ที่ห้อง ข้าน่ะเป็นห่วง จากอะไรล่ะ ดูกล้ามเป็นมัดๆนี่สิ เป็นเพราะท่านนางถึงเป็นแบบนี้
อะไรกันแข็งแกร่งและพึ่งตัวเองได้เนี่ยเจ้าอิจฉาต่างหากที่ข้าคือคนโปรดโอ้
ชิทหารงี่เง่า
แต่ท่านแข็งแกร่งพึ่งตัวเองได้และโฉมงามด้วย
แพ้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคุณทหารงี่เง่า เจ้าหญิงเพคะ
ลูซี่คือสาวใช้คนสนิทของบรี เธอมักจะตกเป็นเป้าการหยอกล้อของเจ้าหญิงเสมอ
ท่านยังไม่ได้ทานอาหารเช้าเลย เดี๋ยวข้าจะ ฝ่าบาท เจ้าหญิง ทำไมท่านถึงดูคริสตัลของท่านพ่อ แล้ว ท่านเคยเห็นมาก่อน แต่ก็ไม่เคยใช้งานนะ
ลูกคริสตัลคือของขวัญแด่กษัตริย์ จากจอมมหาเวทนามว่าเมอร์ลิน สิ่งที่เห็นในนั้น ล้วนเป็นความจริง
ข้าควรถามอะไรดีคนรักของท่านในอนาคตดีไหมเพคะ โอ้เจ้าคิดว่ามันจะปรากฏให้ข้าเห็นคนรักจริงๆเหรอ ก็ ถ้ามันปรากฏเป็นแพะนั่นก็เป็นปัญหาเลยล่ะ
บรีถามลูกบอลวิเศษถึงชายที่นางรักและแต่งงานด้วย ภายในนั้นหมุนเคว้ง จนปรากฏเป็นรูปร่าง เผยให้เห็นถึง
อัศวิน นี่ไง ช่างดูห้าวหาญ
อัศวินผู้นี้หล่อเหลาเอาการ จนบรีไม่สามารถละสายตาไปได้
อู้ ฮะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ
พวกเธอดูภาพนั้นที่ค่อยๆเลือนลางและหายไป
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะข้าก็ไม่รู้เพคะ ถ้าเกิด มันคือลางร้ายล่ะ เจ้าหญิงใจเย็นก่อนเพคะ ไปพบเมอร์ลินก่อนดีกว่า
พวกเธอเดินทางไปหาเมอร์ลิน
ท่านพ่อมดเลื่องชื่อที่ใช้ชีวิตอย่างฤาษีซ่อนตัวในถ้ำที่มืดมิดและสกปรก ไม่อยากจะเชื่อเลยเขาอาจจะชอบเก็บตัว
พวกเธอพบถ้ำของเขาและเดินลงบันไดอันคดเคี้ยว
โอ้คุณพระช่วย โอ้ว้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีฝ่าบาทและลูซี่ด้วย
โอ้ เขารู้จักเราได้ยังไงกันน่ะ
ข้ารู้ทุกอย่างท่านชอบถ้ำมืดๆสกปรกของข้าไหมล่ะ
ท่านได้ยินข้าหรือ
บรีเล่าให้เมอร์ลินฟังเรื่องที่เกิดขึ้นรอฟังท่าทีของเขา บกพร่องเล็กน้อย
บกพร่องเหรอสามีในอนาคตของข้า หายไปเลย
แค่ภาพไม่ใช่บุคคลเวทมนต์ไม่ใช่วิทยาศาสตร์หรอก
ชะตาชีวิตของพวกเราอยู่ในมือของเวทมนต์บกพร่องเนี่ยเหรอ
เชื่อใจข้าทุกอย่างจะออกมาแบบที่ควรจะเป็น ตอนนี้ถ้าไม่ว่าอะไรข้ามีงานต้องทำบรีและลูซี่จากไปอย่างวิตกกังวล
ก็พ่อมดบอกว่าไม่ต้องกังวลไม่ข้ามัวรอไม่ได้หรอกนะข้าต้องตามหาเขายังไงแม้แต่ชื่อยังไม่รู้เลยข้าจะลองคิดวิธีการดู
บรีตัดสินใจปลอมตัวและออกตามหาอัศวินหนุ่มหล่อ
ข้าจะเป็นอัศวินและเจ้า ทหารสหายข้า เฮ้ยถ้าเกิดอะไรขึ้นบอกกษัตริย์ด้วยว่าเป็นความคิดของท่านนะ
เมื่อตกดึก ลูซี่และบรีปลอมตัวได้อย่างแนบเนียน
ดาบนั้นสวยจังเลยท่านพ่อเก็บมันไว้ในห้องลับน่ะอะไรนะ แล้วท่านจะว่ายังไงถ้ารู้ว่ามันหายไปไม่ต้องห่วงท่านพ่อไม่เคยใช้หรอก
และดาบนั้นก็มีมนต์วิเศษ ที่ทำให้ผู้ถือครองหายตัวได้ มันถูกขโมยและนำมาเป็นของขวัญแก่พ่อของบรี แต่ว่าบรีไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย
แผนการเป็นยังไงบ้างเพคะท่านผู้นำผู้กล้าเราออกตามหาอัศวินหล่อเหลาถ้าเห็นหน้าเขาข้าจำได้แน่ฟังดูมีแนวโน้มดีเชื่อสิเดี๋ยวเราก็เจอเขาแน่
พวกเธอเดินทางข้ามผืนแผ่นน้ำ พยายามแล้วบรีก็ยังไม่พบเขา
หรือบางทีท่านไม่ควรใช้คำว่าดวงตาสวยงามในการอธิบายตัวเขาแต่ว่ามันก็สวยจริงๆนี่
ระหว่างภารกิจของพวกเธอก็ได้เดินทางมายังพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอัศวินและผู้สังเกตการณ์
เราอาจจะได้ข้อมูลจากที่นี่นะเพคะ
พวกเธอเดินทางเข้าไป จนมาถึงใจกลางเมืองที่ที่มีเข็มขัดทองคำตั้งอยู่ ฟังทางนี้การประลองฝีมือชิงเข็มขัดทองกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว เหล่าอัศวินผู้กล้าใครจะออกมารับคำท้า
การประลองนี่ ข้าน่ะอยากจะเข้าร่วม ภารกิจของเราสำคัญกว่านะเพคะ พวกเขาโชคดีนะอัศวินเหล่านี้รอดพ้นจากความพ่ายแพ้
อัศวินบางคนได้ยินเธอพูด แพ้เหรอ แพ้แขนอ่อนปวกเปียกของเจ้าเนี่ยนะเหรอ อย่างน้อยเจ้าก็คงต้องสู้กับหนอนพ่อหนุ่ม <laughs>
รู้อะไรไหมเพคะ ภารกิจของเราเนี่ยรอได้ จะพูดถูกลูซี่ข้าจะแสดงให้พวกเขาเห็นสักหน่อย
เธอก้าวสู่ลานประลอง คู่แข่งพุ่งเข้ามา บวกกับพลังเวทของดาบ ทักษะการต่อสู้ของบรี ทำให้เธอยากจะต่อกรและในที่สุด เธอก็เอาชนะได้ทั้งหมด
มีใครจะประลองกับข้าอีกไหมสงสัยข้าจะได้เข็มขัดทองแล้ว
ช้าก่อน
ฮะ ใคร
เจ้าหัวขโมยบรีหันไปเห็นอัศวินโทรมๆพุ่งเข้ามา ดาบประทะกัน ความแข็งแกร่งสูสี
โอ้ไม่นะหยุดก่อน
แต่ไม่มีใครหยุด เจ้า ดาบของข้า
เจ้าเรียกข้าว่าหัวขโมย
ลูซี่มองดูอัศวินด้วยความสิ้นหวัง ที่ทำลายหมวกเหล็กของบรี เจ้าเป็นหญิง
ถูกต้องแล้วล่ะคนไร้มารยาท
แต่ข้าเจ้าคืออัศวินเหรอ
เปล่า
ดาบนั้นเป็นของข้า
ใครบอกเจ้า
ส่งมันมา
ถ้าอยากได้ก็เข้ามาเอาสิ
พวกเขาจ้องกันเขม็ง ข้าท้าดวลเจ้าไม่ได้ถ้าเจ้าไม่ใช่อัศวินก็ได้เก็บดาบมาไว้เลย แต่ข้าจะกลับมาเอาคืนข้ามีภารกิจที่ต้องทำก่อน
อ๋อแน่ใจนะว่าจะไม่หนีนะ เจ้าหญิงเพคะ
อัศวินลึกลับหันหลังกลับไป
ท่านไม่เป็นไรนะเพคะ ที่ลึกชะมัดเลยคนนั้นน่ะ อัศวินพเนจรต่างหากเราไม่รู้ชื่อเขาเลย แม้ก็น่าเสียดายจัง
บรีและลูซี่เดินทางทำภารกิจต่อ ขณะที่เดินทางบรีรู้สึกสับสน
ยังคิดถึงพ่อคนเถื่อนนั่นอยู่หรือเพคะอดไม่ได้จริงๆลูซี่ความแข็งแกร่งกล้าหาญของเขา มีอะไรบางอย่าง อุ๊ยท่านไม่ตามหาอัศวินห้าวหาญแล้วเหรอเพคะ ใช่ไม่สิคือ ข้าควรแต่งงานกับคนอื่นดีกว่าแต่ว่าคนคนนี้ช่างเขาเรียกท่านว่าหัวขโมยโอ้ย สับสนไปหมดแล้ว
ทันใดนั้นพวกเธอเห็นเมอร์ลินกำลังเดินมา
ท่านเมอร์ลิน
ฝ่าบาทท่านมาทำอะไรที่นี่
ข้านึกว่าท่านรู้ทุกอย่างซะอีก
พวกเธอบอกถึงภารกิจ
ท่านต้องช่วยข้าตามหาเขา
โชคดีมากข้ามีอะไรบางอย่าง
อย่าเป็นของที่บกพร่องอีกล่ะ
เมอร์ลินนำหินก้อนเล็กๆออกมา ร่ายคาถาเบาๆและโบกมือไปมา
นั่นแหละเขา
นี่คืออาทิเกาอัศวินที่รู้จักดีในเรื่องความกล้าและแข็งแกร่งดูเหมือนว่าเขาจะ ถูกราชินีชั่วโรซ่าจับตัวไว้
อะไรนะ ควีนโรซ่าขึ้นชื่อเรื่องความโหดร้าย ข้าจะช่วยเขา เจ้าหญิง ข้าปล่อยเฉยไม่ได้เถอะนะลูซี่เฮ้ยก็ได้
ดาบนั้นมีพลังแกร่งกล้ามาก โดยไม่รู้ถึงความแปลกใจเมอร์ลินสำรวจอย่างถี่ถ้วนข้าสัมผัสได้ว่าดาบนั่นโหยหาที่จะกลับไปหาเจ้าของที่แท้จริงที่มันถูกสร้างขึ้นมา เรื่องทั้งหมดนี้ทำข้าอ่อนเพลีย แล้วเจอกันนะทูลหัว ก่อนที่แต่ละคนจะได้พูดอะไร เขาก็หายตัวไป
ข้าไม่รู้แล้วว่าจะชอบเขาหรือเปล่า ไปกันเถอะ
พวกเธอเดินทางไม่หยุดพักและก็ได้มาถึงอาณาจักรของควีนโรซา ทุกอย่างดูทรุดโทรม
นั่นไง
ราชวังสูงตระหง่านได้รับการคุ้มกันอย่างแน่นหนา
มันน่าจะมีอีกทางนะ อ๋อ ตามข้ามาเพคะ
บรีดูสับสนขณะที่ลูซี่เดินจากไป พวกเธอมาถึงซากปรักหักพัง
ทุกอาณาจักรเดินจะมีทางเข้าลับอยู่ เราเจอแล้ว
ทันใดนั้นรูปปั้นก็ขยับออก
ฉลาดมากเลย
พวกเธอลงบันไดไปยังอุโมงค์มืด ที่นำตรงไปสู่สวนส่วนตัวของควีน พวกเธอเดินไปรอบๆตามหาอาทิเกา
อืม โอ้
เร็วเข้าคัดให้เอี่ยม ริบบิ้นของข้า
อะไรกันเนี่ย หรือว่า
เฮ้ยบรีหันขวับ
ท่านคืออาทิเกล
และเจ้าคือหัวขโมย
อะไรนะ
ไหนละดาบของข้า
ท่านคืออัศวินโสมงั้นเหรอ
โซมเหรอ บรีบอกอาทิเกาทุกอย่าง ยืนยันว่าเธอไม่เคยขโมยดาบเลย เขาฟังอย่างประหลาดใจ
ทำไมท่านถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
ภารกิจของข้าคือช่วยเพื่อนๆแต่ข้าดันถูกจับ อาทิเกาอธิบายว่าควีนโรซาจับตัวอัศวินที่ต่อต้านเธอ จับแต่งกายเป็นหญิง และให้ทำงานรับใช้เธอ พวกเราถูกริบอาวุธ แต่ตอนนี้เรามีโอกาสชนะแล้ว
เราต้องช่วยทุกคน ไม่มีทางหรอก
ทุกคนสยองควีนโรซาปรากฏตัวขึ้นด้วยความโกรธ
กล้าได้ยังไงเข้ามาในอาณาจักรของข้านะ เช่นเดียวกับที่ข้ากล้าโค่นล้มท่าน
การต่อสู้อันดุเดือดเริ่มขึ้น เหล่าอัศวินพยายามเต็มที่แต่ทำอะไรได้ไม่มากนักพวกเราจัดการเอง อาทิเกาและบรีสู้ได้ดีแต่ก็ยังไม่ดีพอ
ไฮยะ เจ้าคิดว่าจะชนะได้หรือฮ่า อาทิเกา โอ้
บรี
ฮะโอ้
อ๋ออีกแล้วเหรอ
อะไรกันไม่ ไม้กวาดเหรอ
เหมาะสมมากเราเป็นอิสระแล้ว เหล่าอัศวินชื่นชมยินดีและข่าวการพ่ายแพ้ของควีนทั้งอาณาจักรได้เฉลิมฉลอง
เจ้าหญิงเพคะข้าอยากลาพักร้อนยาวๆเลย <laughs>
รู้ไหมลูกคริสตัลวิเศษนั่นอาจจะบกพร่องแต่ข้าว่ามันพูดความจริง
ท่านไม่ถือเหรอถ้าเจ้าสาวจะเป็นขโมยนะ
ถ้าท่านไม่ถือสาว่าสามีเป็นอัศวินโทรม
เย้วู้ฮู้เย้
สักวันก็จะถึงตาของเรา
โอ้เงียบน่า <laughs> ทำไมตอนนั้นท่านถึงโทรมแบบนั้นนะ
ชื่อเสียงของข้าทำให้มีแต่ผู้ท้าประลองตลอดเวลาแต่พอข้า ไม่มีดาบ
ก็ได้ก็ได้
การเดินทางของบรีได้สอนเธอถึงคุณค่าและความยืดหยุ่นของลักษณะภายนอก การตัดสินใจจากภายนอกมักนำไปสู่ความเข้าใจผิด อย่างไรก็ตาม เมื่อมีเวลาได้สำรวจและให้ทุกอย่างคลี่คลายออกมา คุณจะเห็นคุณสมบัติที่ห้าวหาญที่สุดได้อย่างแท้จริง